นะคะตอนนี้นะคะรถนะคะกระบะตอนเดียวนะคะ2008 4 wheel นะคะ ตอนนี้นะคะเราทำการเปลี่ยนโฉมนะคะ ให้กับรถคันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งออกมามันก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่าชุดนี้นะคะเป็นชุดแต่งของ GRS นะคะ ตัวแท้ของเราเลยนะคะ นี่จากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เรามาประกอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไฟหน้า LED แบบนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้นะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ เป็นสีเงินนะคะ ลูกค้าเลือกเดิมๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสีเงินแบบนี้เอง แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะคะ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ โป่งล้อนะคะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ พอดีลูกค้านะคะเพื่อนเปิดร้านล้อแม็กนะคะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำการเปลี่ยนล้อเองนะจ๊ะเราก็แต่งให้กับคุณลูกค้านะคะ ตามความต้องการของลูกค้าแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่บอกเลยนะคะว่าแต่งออกมานะคะ ได้สวยงามนี่เลยรถเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่นะ ได้รถแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวเราดูภายในของตอนเดียวกันนิดนึง กุญแจนะคะกุญแจรถนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะจ๊ะมีกุญแจรีโมทให้2ตัวนะคะ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยหน้าจอนะคะรองรับ Apple CarPlay นะคะ หน้าจอใหญ่นะคะ ขนาดกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้านะคะจะไปใช้ที่ภาคใต้นะคะ ลูกค้าได้รถแบบนี้เลยนะคะ GRS นะคะ แต่งสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยนะท่านใดสนใจนะคะ ต้องการให้ส้มจัดแต่งให้จบแบบนี้นะคะ ก็ทักมากันได้เลยนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ แปลงโฉมเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกเลยนะคะว่ามันสวยหล่อดุดันแบบนี้นี่เองเนาะลูกค้าได้หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ